สวัสดีค่ะ มาพบกันในบรรยากาศบ้านสวนสวีเดนค่ะ วันนี้มีลมอ่อนๆ แล้วก็มีละอองฝนเล็กๆด้วยนะคะ พาเข้ารั้วเข้าสวนอีกแล้วค่ะ เพราะว่า จะเข้ามาดูแลพืชผักนะคะ อากาศก็คือผุๆโผล่ๆนะคะ เดี๋ยวมีละอองฝน เดี๋ยวก็มีแสงแดดนะคะ ก็เข้ากับบรรยากาศบ้านสวนเนาะ วันนี้จะทำอะไรบ้างนั้นติดตามมารับชมนะคะ ขอกำลังใจด้วยนะคะ เริ่มมาดูแลแปลงของถั่วลันเตานะคะ เล็กๆน้อยๆตะมุตะมิค่ะ อ่านี่ก็แปลงนี้นะคะ ก็มาดึงเอาหญ้าใหญ่ๆออก แปลงนี้ก็เริ่มมา อ่าเขี่ยดินให้ฟูเขานิดนึงนะ เพราะเมื่อวันก่อนนี่ก็คือเราก็มาเอาคลาดมาเขี่ยแล้วก็ดึงหญ้า เล็กๆออกนะ เป็นหญ้าไอ้ ผักขมมาเยอะค่ะ อันนี้เรา ไม่ต้องทำอะไร เพราะว่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากวันก่อนนะคะ แล้วนี่นะคะ หอมกำลังมาทำ แปลงนี้นะคะ แปลงนี้ค่ะ อุ้ยแสงแดดจ้า โอ้ยสดชื่นมากๆ แปลงนี้ค่ะ ก็ มันไม่ได้มีอะไรมากมาย เพราะว่าเราดูแลเขาอยู่แล้วนะแปลงพวกนี้ค่ะ นี่ก็คือหญ้านะคะ ส่วนมากก็จะเป็นหญ้าพวกนี้ หญ้าลืมผัว หญ้าแห้วหมู ผักขมนะคะ เอ่อ นี่เราก็จะทำนะคะ แต่ว่าเศษ เศษผักนี่เราจะแยกเอาไว้อีกกระถางหนึ่ง เพราะว่าเราจะเอาไปทำปุ๋ย แต่เศษหญ้าพวกนี้เราจะทิ้ง อ่า ด้านนอก ทิ้งสาดไปด้านนอกเลย หญ้าไม่เอานะคะ ลมแรงค่ะ <laughs> กลัวจะตั้งกล้องไม่ได้นะตอนทำ นี่ค่ะ นี่คือ แปลงของ อ่า มูรุสเตอร์นะคะ หรือว่าแครอทนั่นแหละ แทบจะมองไม่เห็นแครอทเพราะว่าหญ้าแห้วหมูมันเยอะ เราจะต้องเอาออกนะคะ เอาออกนี่นะ ให้ให้ดูก่อนทำจะ จะทำได้แค่ไหนนั้นเดี๋ยวค่อยอัปเดตให้ชมนะคะ ตามด้วยผักชีลาว ดูค่ะ หญ้าหงำจน จนแดงเลยค่ะ เนี่ย หญ้ามีดอกแล้วเห็นไหมคะ หญ้าลืมผัว พี่น้อง เนี่ย นี่แหละ จะดูแลแปลงพืชผักก็จนจะลืมผัวก็อีหญ้านี่แหละนะคะ จะต้องมาเอาออกค่ะ เรดิสนะคะ วันนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงเขานะ จะทำได้แค่ไหนแล้วแต่สภาพดินฟ้าอากาศจะ อันนี้ก็ ยังจะต้องดูแลเขานิดหน่อยนะคะ หญ้าที่เขาแทรกขึ้นมา ถ้าเราลืมดึงลืม ลืมดึงลืมถอน มันจะงามเท่ากับผักของเราเลยค่ะ แล้วก็ รากมันกระจาย รากมัน ฝอยๆนั่นแน่น มันไม่ได้งามแต่ผักมันงามหญ้าด้วยนะจ๊ะ ถ้าเราลืมดูแลนี่คือ ต้องกินหญ้าแทนผักแน่ๆนะคะ เพราะว่าหญ้ามันเร็วมาก อันนี้ก็ ไม่งานไม่หนักแต่ต้องทำระวัง เพราะว่าเราจะต้องเข้าไปดึงเอาใบเหลืองๆออกนะคะ จะได้ไม่มีทากมีอะไรมากวนมาก ก็ดึงทุกปีนะคะ อะไรที่มันเป็นรูเราออกค่ะ เอาไว้แต่ใบงามๆนะคะ เศษหญ้าเราเอาใส่อีกกระถางหนึ่งนะจ๊ะ เศษผัก ต้นแก่ของผักเราเอาใส่ตะกร้าอีกถังหนึ่งจ้ะ เพราะว่าเราจะเอาไป ทำปุ๋ย เอาไปทิ้งให้ ทากมันกินด้านนอก ให้ไส้เดือนมันเจาะนะคะ ใบหักพวกนี้เอาออกค่ะ ฝนมาแล้วค่ะทุกคน โอ้ย ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ดินซุยนะเพราะว่าเรามา พรวนดินเขาอยู่เรื่อยๆ หนักขึ้นหนักขึ้นนะคะฝน นี่ ฟันสิงโตนี่ต้องเอาออกอย่าเอาออกถึงรากเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะแตกขึ้นมาใหม่ ดินเขานุ่มเขาซุยเพราะเราลงน้ำบ่อยลงน้ำบ่อปลา ด้วย โอ้ยดิดูค่ะ ดูไส้เดือนจ้ะ นี่แหละตัวที่ทำให้ผักงามนะเขาก็ช่วยพรวนดินนะไส้เดือนจ้ะโอ้นี่เยอะแยะเลยพี่น้อง แล้วก็ตุ่นเยอะด้วยอ่ะไม่กวนไม่กวนลูก เอ้ยจะถอนยาถอนยา ฝนตก ไงลูก มีความสุขไหม บรรยากาศฝนตกน่ะฮะ อ่ะไปไหนไปไหน โอ้ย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 ฮะ โอ้โห คาดว่าเราจะ ติดฝนอีกนาน <laughs> ทำไงดีล่ะคะ เมื่อกี้วิ่งเข้ามาเอากล้องไม่ทันเลยมาเร็วมาก ชุ่มช่ำชุ่มช่ำ กระถาง เศษผัก <laughs> ยังอยู่ที่เดิมเลยพี่น้อง โอ้ ทำไงดีครับขี้เหร่ครับ พี่น้องดูผักกูดนะคะ ตอนนั้นก็คือ ขึ้นมารุ่นแรกแล้วเจอความหนาวแบบเฉาหมดเลย แล้วนี่เขาก็ขึ้นรุ่นสองนะคะ เขาไม่ตายหรอก ไม่มีวันตายหรอก แต่ว่า เขาก็จะขึ้นมาหลายรุ่นเท่านั้นแหละ อ่ะ ไงลูก โห หลังคาเรารั่วเหรอน่ะ โอ้ อ่ะมาเปิดร้านอาหาร บัวชะนุด อะ <laughs> โอ้ย ตื่นหรือยังเนี่ย คิดเหล ไหนมันอยู่ไหน <laughs> มันอยู่ไหนครับ เสียงประหลาดอยู่ไหนครับ ฟ้าใส แมวแฝดน้องของหนูตกใจหรือเปล่า แมว แมวของคุณพี่ตุ๋ยธัญลักษณ์โคชรัตน์ เป็นแฝดน้องของคิเล ชื่อฟ้าใส หุยหุยหุย เจ้าแมวดำปอดของน้องยุยุวดีวัตาเบ้ก็โอ้ยน่ารัก น้องเขาน้องเขาถ่าถ่ายวิดีโอนั่งจิบกาแฟชมบรรยากาศอยู่นอกบ้านของของญี่ปุ่นนะ แมวดำของน้องโดดขึ้นมาแล้วก็จุ๊บจุ๊บกัน โอ้ยมีความ น่ารักมาก สายฝนโปรยปลายพี่บ่าวรู้ไหมน้องคิดถึงจัง ยามฟ้ามืดฝนพรำน้องยังจำคำพี่ได้ดี อีรักแต่น้องไม่เป็นคู่ครองกับน้องคนนี้ สัญญาออกจากปากพี่จะรักน้องนี้ตลอดไป รอวันเวลาพี่บ่าวบอกว่าอีมาขอน้องจะจัดขันหมากเงินทอง มาขอน้องตามประเพณี คอยแล้วคอยเล่าวันนี้พี่บ่าวก็ไม่เห็นมี ข่าวคราวเงียบหายเป็นปีให้บอกมานี่ว่าพี่เปลี่ยนใจ อย่าปล่อยให้ท่าไม่รักไม่ว่าอย่าทำพันนี้ หัวใจดวงน้อยดวงนี้บอบช้ำชีวิตพี่ปล่อยให้รอ รอลุงกินน้ำจ้ะทุกคน บรรยากาศแบบนี้ฟินมาก นี่คือวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะคะ ฝนมาก็บ่ยั่น เพราะเรามีงอบที่คู่กับเกษตรกรไทยแม้อยู่ต่างแดนแล้วก็ได้ใช้นะคะ งอบเสื้อกันฝนเตรียมพร้อมค่ะ ลุยต่อนะคะ มาส่งผลงานก่อนปิดคลิปนะคะ และแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับแปลง แรดิชเก่า เราเอ่อ ฟื้นดิน นะคะ เราก็ถากหญ้ากวาดออกเรียบร้อย ฟื้นดินขึ้นมาดำดีจังเลยจ้ะ จากแปลงแรดิชเก่าเราก็มาใส่ผัก คะน้าใบหยิกหรือว่าผักเคลนะคะ แล้วก็ไปเอาน้ำบ่อปลามารดค่ะ อ่า นี่นะคะ หนึ่งแปลงแบบว่า เศษเยอะขนาดนี้เลย เพราะว่า หญ้าเยอะมาก แน่นนะคะ วันนี้ก็ตั้งใจทำให้เรียบร้อยเลย เพราะว่า ฝนฟ้าตก เหมาะกับการปลูกผักนะคะ แรดิชกินคนเดียวค่ะ แต่ถ้าเป็นผักเคล กินกันได้ทุกคนฝรั่งชอบนะคะ แล้วก็ต้นหอมของเรา ดอกหอมของเราก็มาล้อมคอกให้เขา สักนิดนึง ก็ดูน่ารักขึ้นนะคะ เนี่ย เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ตอนนี้ <laughs> น่าจะดึกพอสมควรแล้ว เพราะบ้านก็ ติดไฟนานแล้วนะคะ น่าจะประมาณสี่ทุ่มนะพี่น้อง เพราะว่าอากาศมัน ไม่มีมืดนะคะ ในช่วงฤดูร้อนของประเทศสวีเดนจ้ะ คลิปนี้ก็จบลงโดยบริบูรณ์นะคะ ผลงานที่ออกมาก็คือเรียบร้อยมาก แปลงผักของเราวันนี้ ต่อไปก็คือจะ แค่ดึงเล็กๆน้อยๆนะคะ ปีนี้ หญ้าแน่นหญ้าเยอะมากจ้ะ ถ้าเราไม่ดูแลนี่คือหญ้า คุมผักหมดน่ะ คือเราต้องคุมหญ้านะ ไม่งั้นหญ้ามันคุมเรา มันจะเอายากจ้ะ ต้องถอน ถอนราก พรวนดินขึ้นมาให้หมดนะคะ อ่า อันนี้ก็นานๆก็มาเขี่ย เขี่ยเขานะ เอา เอาครีมหรือไม้มาเขี่ย เขี่ยแล้วก็หญ้าเล็กๆเขาจะพลิกรากขึ้นมาค่ะ เขาก็จะไม่แข็งแรงนะคะ ถ้าเราปล่อยไม่พรวนดินขึ้นมามัน แน่นแน่ๆค่ะ แน่นก็ เวลาเรามาดึงมาถอนมันก็ อ่า กระเทือนรากผักของเรานะคะ มันต้องมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะพี่น้อง จ้ะ เรามาจบกันด้วยนี่แหละ อ่า ดอกหอมมีคอกแล้วนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลัง ค่ะ ผักชีลาวนะคะ ดึงหญ้าออกเรียบร้อยเลยค่ะ นี่นะคะ ด้านริมนี่คือเราดึงก่อนแล้วเขาก็เริ่มเขียวขึ้นมานะ วันนี้เราก็มาดึงตรงนี้แล้วก็ แล้วก็บี้รากเข้าลงดินนะคะ ฟื้นหรือไม่ฟื้นยังไงค่อยว่ากันนะคะเอ่อแครอทก็นี่แหละค่ะ ปีนี้ห่างห่างก็ดีค่ะ เขาจะได้หัวโตนะคะ ทุกปีก็ถี่นะคะ บางครั้งกินไม่หมดไปขุดเอาฤดูหนาวก็บอบช้ำจ้ะ นี่ เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้จ้า ถ้าติดตามชมแล้วเพลิดเพลินสนุกนะคะ คิดว่าเป็น จุดผ่อนคลายในช่องเล็กๆของเราก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำสวน แม่บ้านสวีเดนด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนโชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ เข้ามาบ้านแล้วพี่น้อง สี่ทุ่มเกือบสิบนาทีนะคะ